การนำเรือเข้าอู่แห้งเพื่อซ่อมทำตัวเรือใต้แนวน้ำ ถือเป็นภารกิจที่สำคัญของอู่ทหารเรือพระจุลจอมเกล้า และเป็นภารกิจที่ต้องการความถูกต้องแม่นยำเป็นอย่างยิ่ง ทั้งนี้เพื่อมิให้เรือที่จะเข้ารับการซ่อมทำได้รับความเสียหายในระหว่างการนำเรือเข้าอู่แห้ง การนำเรือเข้าอู่แห้งมีขั้นตอนเริ่มจากการที่เจ้าหน้าที่ จะทำการวางหมอนรองรับเรือตามแบบของเรือแต่ละลำในอู่ทำการเสริมหมอน ปรับระดับ วัดระยะให้เหมาะสมกับขนาดและน้ำหนักของเรือที่จะเข้ารับการซ่อมทำ จากนั้นจะทำการตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่จะปล่อยน้ำเข้าอู่ จนระดับน้ำในอู่เท่ากับระดับน้ำในอ่างจอดเรือ เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว ประตูอู่จะถูกเปิดออก เพื่อเตรียมการรับเรือที่จอดรออยู่ในอ่างจอดเรือ เรือลากจูงจะไปนำเรือที่จะเข้ารับการซ่อมทำมาที่ปากอู่ เชือกหัวเรือและเชือกท้ายเรือทั้งสี่เส้น จะถูกส่งขึ้นบนขอบอู่ตามลำดับ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ช่วยกันชักลากเรือเข้าสู่อู่ตามตำแหน่งที่ได้กำหนดไว้ ประตูอู่จะถูกปิดลง พร้อมกับการเริ่มต้นสูบน้ำออกจากอู่ และการประกอบรอกดึงทางราบแทนเชือกทั้งสี่เส้น เพื่อใช้สำหรับแต่งเรือให้ตรงตามตำแหน่งทุกระยะของระดับน้ำที่ลดลงตามลำดับ เมื่อกระดูกงูของเรือห่างจากหมอนกลาง ห้าสิบ เซนติเมตรจะหยุดสูบน้ำออก เพื่อให้ประดาน้ำดำลงไปตรวจสอบอุปกรณ์ใต้แนวน้ำเช่นโดมโซน่า เพลาใบจักรและหางเสือ ว่าอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องหรือไม่ ก่อนที่จะสูบน้ำออกต่อไปจนเหลือระดับน้ำอีก สิบ เซนติเมตร กระดูกงูของเรือจะถึงหมอนกลาง จะหยุดสูบน้ำอีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้ประดาน้ำดำลงไปตรวจสอบให้แน่นอนว่า แนวกระดูกงูอยู่ตรงตามตำแหน่งที่กำหนดไว้ น้ำจะถูกสูบออกต่อไปจนเรือนั่งหมอนกลางตลอดลำ จึงประกอบเสาค้ำยันข้างเรือ และเมื่อน้ำลดลงจนเห็นหมอนข้าง จะทำการตอกลิ่มประกอบหมอนข้าง ก่อนที่จะทอดบันไดขึ้นลงเรือ และขึงตาข่ายเพื่อรองรับและป้องกันอันตราย ครั้นน้ำแห้งถึงพื้นอู่ จะประกอบเสาต่อหม้อค้ำยันท้ายเรือ ฉีดน้ำทำความสะอาดพื้นอู่ ตรวจดูความถูกต้องตามตำแหน่งที่เรือนั่ง และสภาพหมอนรองรับเรือว่าถูกต้องปลอดภัยหรือไม่ อันเป็นขั้นตอนสุดท้ายของการนำเรือเข้าสู่อู่แห้ง การซ่อมทำตัวเรือใต้แนวน้ำ จะดำเนินการต่อไปอย่างต่อเนื่อง จนเสร็จสิ้นก็ถึงเวลาของการนำเรือออกจากอู่แห้ง เริ่มจากการตีไม้ประกับยึดไม้หมอนข้างและหมอนที่ถอดเพื่อการซ่อมทำเรือไว้ให้แน่น ไม่ให้หลุดลอยขึ้นมาทำความเสียหายกับท้องเรือเมื่อเปิดน้ำเข้าอู่ ต่อจากนั้นจะทำการล้มต่อหม้อรับท้ายเรือ แล้วนำขึ้นจากอู่ เปิดน้ำเข้าสู่อู่ และก่อนที่เรือจะลอยน้ำ สิบ เซนติเมตร จะหยุดเปิดน้ำเข้าเพื่อตรวจดูว่าเรือมีรอยรั่วหรือไม่ หากไม่พบการรั่วไหล จะทำการปลดไฟบก ปลดตะข่ายใต้บันไดแล้วยกบันไดขึ้น ต่อจากนั้นจะทำการปลดเชือกหัวเสาค้ำยันตลอดลำ รอจนเสาค้ำยันลอยน้ำ จึงเปิดน้ำเข้าอู่ต่อไปจนเรือลอยห่างจากหมอนประมาณ หนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร ประดาน้ำจะดำลงไปสำรวจใต้ท้องเรือเพื่อตรวจดูว่า ใต้ท้องเรือมีไม้หมอนติดอยู่บ้างหรือไม่ โดยระดับน้ำในอู่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนเสมอกับระดับน้ำในอ่างจอดเรือ ประตูอู่จะถูกเปิดออก เรือลากจูงจะลากเรือถอยหลังออกจากอู่ แล้วนำไปเทียบท่าในอ่างจอดเรือตามที่ได้กำหนดไว้ ซึ่งเป็นสัญญาณว่าภารกิจในการซ่อมทำตัวเรือใต้แนวน้ำได้เสร็จสิ้นลงแล้ว เรือมีความพร้อมอย่างเต็มที่ที่จะเริ่มต้นปฏิบัติภารกิจในการปกป้องอธิปไตยของชาติทางทะเลต่อไป